สวัสดีจ้า หลังจากฝนตกใหม่ใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ต้นไม้ต้นตอกงามสวยงามเลยพี่น้อง สิพามาเลาะเบิ่งสวนหลังบ้านน้อยน้อยเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ย เบิ่งดิ ฝนตกแรงหลายหักลงมาเบิดพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ข้อย ใบบักใหญ่เลยพี่น้องพู้นน่ะ ใบอลังการบ่ล่ะพี่น้อง โอ้ สีสวยงามคัก กุหลาบก็กำลังงามเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกแล้วใหม่ใหม่สดชื่นเป็นตาหน่าย ย่างเลาะไปจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย พู้นน่ะ งามคักสุดแสงหูแสงตาพี่น้อง ต้นไม้ปลูกไว้หลังบ้านเด้อจ้ะ สิเป็นประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย สดชื่นจ้ะ คือว่าอากาศก็ดีดีฝนตกอยู่เบิดมื้อเบิดวันเนาะพี่น้อง ข้างบ้านนำกำแพงมีเบิดซุแนวเลยจ้า ตอนนี้ก็สิลงมาจักหน่อยเนาะพี่น้อง หันมานี่ก็สิเป็น อ่า โอ้ย พุทธรักษาด่างจ้ะ ดอกกำลังเป็นดอกเด้อจ้ะ งามเลยพี่น้อง นี่ก็สิเป็นบอนสีเด้อจ้า บอนสี บอนสีงามงามเลยพี่น้อง นี่ก็สิเป็น อ่า ติดป้ายไว้อยู่เด้อจ้ะ จำบ่ได้ เพิ่นมีป้ายอยู่จ้ะ ต้นนี้ อีกต้นนี้ พันดาวจ้า โอ้ งามคักต้นนี้แหมพี่น้อง เป็นกอเลย งามเลยพี่น้อง ปลูกเบิ่งแล้วก็สวยงามคือเก่าล่ะเนาะพี่น้อง แนวมักต้นไม้มันก็มีแต่ของสวยสวยงามงามนะ โอ้ย ต้นนี้ก็สิใบแดงแดงเด้อพี่น้อง เถิบมานี่ก็สิเป็นด่างสีเขียวจักหน่อย ใบนี่อลังการพี่น้อง ใหญ่แน่ ต้นบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ส่วนต้นนี้เพชรมงกุฎเด้อจ้า อันนี้เป็นเพชรราตรี ส่วนอันนี้เด้อพี่น้อง อันนี้ก็สวยเด้พี่น้อง เศรษฐีสุพรรณเนี่ย สวยจ้ะ เบิ่งแล้วก็มีแต่ของสวยสวยงามงามเด้พี่น้อง แนวใจมันมักเนาะ หลายโพดล่ะพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ซ้ายขวาหน้าหลังข้อยก็มีแต่ต้นไม้ล่ะ ถ้าผู้ใดมักก็ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อจ้า แม่บ้านลูกสองจ้ะ สวัสดีจ้า